Spectacle Bear หรือว่าหมีแว่นนะ
A descendant of giant killers.
ครับชื่อน่ารักเชียว ซึ่งก็ถือว่าเป็นหมี
These bears have taken to a more low-key lifestyle and are beginning to learn about this mountain-climbing predator.
ที่มีลักษณะ เฉพาะนะครับและเป็นเอกลักษณ์ของ ทวีปอเมริกาใต้ โดยหมีแว่นเวลายืนเนี่ยจะสูงประมาณหกสิบถึงเก้าสิบ เซนติเมตร
This
โดยมีความยาวลำตัวเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดแปด
The spectacled bear climbs in the cold Andes mountain, being to be famous, to be easy to tell apart from other bears.
เมตร ตัวผู้เนี่ย มีน้ำหนักระหว่าง หนึ่งร้อย ถึง สองร้อยกิโลกรัม ในขณะที่ตัวเมีย เนี่ย ค่อนข้างเบาอยู่นะครับ มีน้ำหนักประมาณ สามสิบห้า
Aside from their white spectacle-like fur, which allows scientists to identify each individual bear without marking them,
ถึงแปดสิบสอง กิโลกรัม โดยขนเนี่ยมี สีดำถึงสี น้ำตาลเข้ม แล้วก็มีลักษณะเฉพาะ ก็คือมีจุดสีขาวหรือว่า
these bears typically have dark fur, which is dense, long, and coarse.
เหลืองรอบ ดวงตาแล้วก็บริเวณหน้าอก ซึ่งทำให้มันเนี่ยดูเหมือนมันใส่แว่นตาอยู่นะครับ ก็เลยเรียกว่าหมีแว่นไปเนาะ โดยถิ่นที่อยู่เนี่ยพบในเทือกเขาแอนดีสในประเทศเวเนซุเอลา โคลัมเบีย เอกวาดอร์ เปรู โบลิเวีย และอาร์เจนตินา โดยจะอาศัยในป่าฝน ป่าเมฆ และพื้นที่สูง โดยสามารถพบได้ตั้งแต่ระดับความสูง สองร้อยห้าสิบ จนถึงระดับหิมะที่สูงกว่า ห้าพัน เมตรเลยนะครับ โดยอาหารเนี่ยหมีแว่นจะกินพืชเป็นหลักนะครับ ทั้งผลไม้ ใบไม้ หน่อไม้ ซึ่งคิดเป็น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เป็นพืช ส่วนที่เหลือเนี่ยก็เป็นเนื้อสัตว์ขนาดเล็ก โดยพฤติกรรมเนี่ยเป็นสัตว์ชอบปีนต้นไม้ และมักจะสร้างรังบนต้นไม้ด้วย เพื่อเก็บอาหารแล้วก็พักผ่อน มักจะเป็นสัตว์ที่อยู่โดดเดี่ยว แต่สามารถพบร่วมกันได้เมื่อมีแหล่งอาหารมาก โดยทั่วไปหมีแว่นเนี่ยไม่ค่อยเป็นอันตรายต่อคนมากนักนะครับ
Bear
เพราะปกติ เนี่ยหมีแว่นมันจะเลี่ยงการเผชิญหน้ากับคน
in the world. There are anywhere from two to three thousand of them
และก็เป็นสัตว์ขี้ อายรักสงบ พวกมันเวลาเจอคนเนี่ยมันก็จะหนีมากกว่า
with impressive stature,
และมีแนวโน้มที่จะปีนต้นไม้เพื่อซ่อน ตัว
which can be up to six feet tall for males and weigh about three hundred.
เคยมีราย งานการโจมตีหมีแว่นที่ มีต่อมนุษย์เพียง ครั้งเดียวเท่านั้น แต่มันเป็นการโจมตีที่ดูไม่เหมือนการโจมตีอ่ะ
Stripe completely surround his eyes.
เพราะครั้งเดียวที่ว่าคือนายพรานพยายาม
Each individual has a different design that may change.
จะยิงใส่มันแต่พอมัน ตายร่างของ มัน ก็ร่วงทับนายพรานตาย
Where are they born?
คือแบบ เอ้า
How far do they travel to their territory?
มันไม่ใช่ความผิด หมีแว่น ความผิดนาย พรานเลยนี่หว่า
Will the spectacled bear become extinct
ซึ่งปกติทั่วไปแล้วในบรรดาหมีทั้งหมดเนี่ย
before
หมี แว่น
it had a proper chance to leaders,
คือสายพันธุ์หมีที่ไม่ก้าวร้าวที่สุดในบรรดาหมีนะครับ
amassing exceptional habitat.
โดยสถานะประชากรปัจจุบันเนี่ย โดยทาง ไอ ยู ซี เอ็น เนี่ย ก็แจกพวกมันเนี่ยอยู่ในสถานะเปราะบางนะครับ คือถูกคุกคามและเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ เนื่องจากการสูญเสียถิ่นที่อยู่อาศัย แล้วก็ภัยคุกคามจากกิจกรรมของมนุษย์ และมีประชากรเหลือประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน ทั่วโลก โดยประมาณ สามพัน ถึง หกพัน ตัวอยู่ในโคลอมเบีย ซึ่งเปรูเนี่ยมีประชากรที่ใหญ่ที่สุด ก็เรียกว่าเป็นหมีที่ค่อนข้างจะดูไม่อันตรายเท่าไหร่เนาะ